ห้าข้อนะคะ ข้อแรกโจทย์ไหมอ่ะ
ผมอัดวิดีโอไว้แล้วครับ
วิดีโอไว้โอเค ข้อแรกนะคะ อาจารย์ให้ เราอะเลือกตัดสินใจลงสื่อโฆษณาจะมีอยู่ในบทที่สี่มั้งเรื่องของสื่อโฆษณา แล้วก็ให้เราพิจารณาเลือกลงโฆษณาตามหัวข้อต่อไปนี้นะคะ ในเรื่องของสื่อโฆษณาที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับการลงโฆษณาใน เรื่องของการขายของอิเล็กทรอนิกส์เนี่ย มันก็จะมีให้อยู่สี่หัวข้อก็คือในเรื่องของการจัดสรรตามจำนวนการเข้าถึงความถี่ในการเปิดรับข้อมูล เราเนี่ยเลือกลงโฆษณาเวลาเราเลือกเนี่ย เราเลือกจัดสรรลงโฆษณายังไงอะ ให้คนเนี่ยเข้าดูเยอะๆ ให้คนมีความถี่ในการเข้าดูเยอะๆ มีวิธีการยังไงบ้างนะคะ เลือกประเภทของสื่อที่ใช้ว่าใช้สื่อประเภทอะไร พิจารณาเลือกสื่อจากกลุ่มเป้าหมาย ผลิตภัณฑ์ วัตถุประสงค์ของสื่อโฆษณา แล้วก็การตัดสินใจ จัดสรร สื่อโฆษณาตามภูมิศาสตร์ คือ เราเลือกใช้สื่ออันนี้ แล้วสินค้าที่เราขายเนี่ยเป็นสินค้าอะไร ขายอะไร ผลิตภัณฑ์เป็นยังไง มีวัตถุประสงค์ของการโฆษณา มีแบบไหน แล้วทำไมถึงเลือกลงสื่อขายแบบขายใน จังหวัดนี้ หรือว่าขายในประเทศนี้เลือกลงยังไงนะคะ อันนี้จะอยู่ในบทที่สี่นะคะ ข้อหนึ่งเนาะ ข้อสอง ข้อสองเป็นเรื่องของความปลอดภัยที่เราเรียนกันไป บทที่ห้าหรือบทที่หกอาจารย์ไม่แน่ใจนะคะ ก็จะมีอาจารย์ถามว่า โปรแกรมประสงค์ร้ายและโปรแกรมที่ไม่ต้องการหมายถึงอะไร มีความแตกต่างกันอย่างไง ในสไลด์มันบอกอยู่ว่าโปรแกรมประสงค์ร้ายเป็นยังไง โปรแกรมที่ไม่ต้องการเป็นยังไง นะคะ โปรแกรมประสงค์ร้ายก็โปรแกรมพวกไวรัส โปรแกรมที่ไม่ต้องการก็คือเราไปดาวน์โหลดลงมาแล้วล่ะ แล้วมันติดมา กับที่เราดาวน์โหลดโปรแกรมบางอย่าง แล้วมันทำให้ คอมพิวเตอร์ของเราหรือว่า อุปกรณ์ของเราที่เราใช้เนี่ยมันมีปัญหานะคะ ก็อธิบายซิว่าไอ้สองอันเนี้ยมันมีที่มายังไง และเวลาโหลดเสร็จ หรือว่าเวลามันติดตั้งในระบบเสร็จแล้วเนี่ย ผลที่ได้มันมีผลยังไง กับอุปกรณ์ที่เราใช้งาน อันนี้ข้อสองนะคะ ข้อสาม อยู่ในบทเดียวกัน อาจารย์ถามเรื่องของ ไวรัสเนาะอาจารย์ให้ยกตัวอย่างมาอาจารย์มีไวรัสให้เลือกอยู่ทั้งหมดสี่อันให้เราเลือกแค่สองอันสองข้อเท่านั้นอธิบาย ก็คือมีโทรจันมีบอทมีสปายแวร์แล้วก็มี deny of service นะคะตัวเองเลือกอธิบายแค่สองอัน อันละห้าคะแนนนะคะม้าโทรจันทำงานยังไงบอททำงานยังไงให้ระบบคอมพิวเตอร์มันมีปัญหาสปายแวร์มีวิธีการทำงานยังไงเข้าถึงข้อมูลแล้วก็เก็บข้อมูลในระบบคอมพิวเตอร์ยังไง Deny of Service ทำให้ระบบคอมพิวเตอร์มันทำงาน ไม่ได้ ทำยังไงที่ทำให้ระบบมันทำงานไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของการขายของออนไลน์นะคะ ข้อสี่อาจารย์ถามเรื่องของการหลอกลวงและการโจรกรรมสวมรอยแบบ phishing นะคะว่า มันมีวิธีการโจรกรรมยังไงเราอาจจะแบบว่าไปหามาก็ได้อันนี้ออกตรงๆเลยนะคะบอกเลยไปหาตัวอย่างมาก็ได้จากในข่าวหรือว่า จากกรณีศึกษาต่างๆแล้วมายกตัวอย่างให้ฟังว่ามีคนหลอกลวงโจรกรรมให้เราซื้อสินค้าและหลอกให้เรา อาจจะกดลิงก์หรือว่าหลอกให้เราเนี่ยกรอกข้อมูลทางการเงินบอกเรื่องของรหัสหลังบัตรเครดิตแต่เขาก็เอาข้อมูลไปใช้ประมาณเนี้ยให้เรายกตัวอย่างมาให้อาจารย์ฟังว่า มันมีวิธีการหลอกลวงแล้วก็การโจรกรรมแบบฟิชชิ่งยังไงนะคะ ข้อสุดท้ายทันไหมเอ่ย
ฟังทัน
ชานิดาทันไหม ค่ะ
ทันค่ะอาจารย์
อะไรนะทันนะ
ทันทันค่ะทันค่ะจดอยู่
ค่ะ ข้อสุดท้ายให้บอกถึงการแสดงความน่าเชื่อถือในการใช้งานระบบพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ผ่านเครื่องหมายอาจารย์อธิบายเครื่องหมายเวลาที่เราขายของออนไลน์ขายบนเว็บไซต์เงี้ยมันก็จะมีเครื่องหมายเรียกว่าเป็นเครื่องหมาย ดี บี ดี Verify นะคะ ดี บี ดี Verify จะมีอยู่ทั้งหมดสามระดับด้วยกันก็คือระดับ Silver Gold แล้วก็ Platinum ทั้งสามระดับเนี้ยมันต่างกันยังไงอะ Silver เป็นผู้ขายทั่วไป Gold เป็นแบบว่าผู้ขายที่ขาย แล้วก็ทำการค้ากับรัฐบาลหรือเปล่าแล้วก็แบบ Platinum ขายแล้วก็มีการลง ข้อมูลสินค้าแล้วก็ทำการค้าแบบไหนอันเนี้ย ทั้งสามอันเนี้ยอธิบายมาว่าไอ้สามประเภทเนี้ย มันได้เครื่องหมายทางการค้าเนี่ย มาแตกต่างกัน เพราะอะไรทำยังไงเราถึงจะได้ ดี บี ดี Verify แบบ Platinum ทำยังไงถึงจะได้แบบ Gold แบบ Silver นะคะ สามอันนี้ โอเคข้อสอบมีทั้งหมดห้าข้อนะคะ สงสัยอะไรไหม
อ่าไม่ครับ
ไม่นะคะ โอเค